โอ้ย โอ้ ทางออกตึงๆเลยครับ หน้างานเขื่อนเมคา นี่ครับเจ้าดีวิลอนครับ ฝนตกทุกวันเลยครับ ดูสภาพ โอ้เขาเปิดถึงดินแข็งเนี่ยนี่ วิ่งด้านล่างเลย ยังไปไม่ถึงทีมงานโทรหนึ่งเลยครับ อยู่สุดเลย อยู่ท้ายเลย งานนี้รถใคร ไม่พัง ผ่านเลยนะครับ <laughs> รถใครรอดไม่ซ่อม สุดจัดเลยยกนิ้วให้ อืม ไป อ๋อเสียมอส โอ้ย เห็นไปกินหินกินทรายอยู่นางรอง มาอีกแล้ว รถผู้สาวการะเกด หลายคนถามว่ายางแปดยางพันนี่ราคาต่างกันไหมต่างกันครับ ยางพันน่าจะอยู่หกสิบบาทนะครับยางแปดห้าสิบบาทนะครับ ลองนับตักดูครับใส่กี่ตักนับเอา ราคาดีกว่าน้ำมันก็ไม่ต่างกันนะครับกับยางแปดนะครับ ไป ถ้าวิ่งคล่องก็ได้เที่ยวอยู่ครับ เข้าคันไหนก็ได้ครับตรงนี้นะครับ สองคันครับ Mark สิบแล้วก็ดีวิลอน น่ามียางพันไว้สักคันนะ ขายไปแล้ว นี่ยางแปดครับนับตักเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ล้นล้นครับห้าตัก ห้า เอาสิบล้อย้ายมาฝั่งนี้เสย น่าจะหมดที่ตักแล้วมั้งฝั่งนู้น จ้อยนะคะ รถน้อยครับ เขาน่าจะตัดรถออกไปหลายคันเลย เพราะว่าฝนตกบ่อยครับ บางทีเขามาวิ่งกับมัน มันเหลือน้อยเขาก็ไม่มา อันนี้ต้องโทษฝนแล้ว <laughs> ดูอะมันก็จะมาอีกแล้วนั่นน่ะ โอ้ย งานหลวงนี่ชอบออกหน้าฝนครับ อืม ลงไปดูข้างล่างกันหน่อย เดินก็ยาก โอ้โหดูก้อนหินดิเริ่มเทิมเลย โอ้ย ต้องเอาออกไหม โอ้โหใหญ่เริ่มเทิมเลย ไป เที่ยวนี้ ไม่เยอะครับ โชคดีไป มา เดี๋ยว bye bye กับรถเสียมอสครับ ข้างบนก็ ลอกหน้าดินออกข้างล่างก็ ขุดไปเรื่อยๆ ครับ มาจากบ้าน เป็นไง
ข้าว
เป็นไง โอเคไหม
ก็ได้อยู่พี่
ได้อยู่เนาะ ขับเองได้อยู่
ถ้าขับเองได้
อืม
จ้างลูกน้องไม่ไหว
<laughs>
เนี่ยเต็มที่แล้ว
จ้างพี่ไหม
ขับนี่ครับขับอยู่บ้าน
<laughs> ฮะ
ขับดิ
เออ ไปเทนู่นเหรอ ว้า ได้วันละกี่เที่ยว
ก็จะได้ เพิ่งมาวันแรก
อันนี้เงินสดบ่ โอ้ดีแต่เงินสดดีแหละ
นั่นแหละครับ
อืม
ฝั่งนู้นนะพี่
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ไปดูเลย ไม่มาอีกบ่ทีมงานนี้
เขาพอแล้ว
พอแล้ว เขารับแค่นี้เหรอ อ๋อ
อยากมาอยู่รถก็อยากมาอยู่แต่ว่าพอก่อน มันจะไปดูแผนตรงกันมั้ง
แขนดงนะ โอ้ แขนดงรถถอยไปเยอะเลย
ไหวไหม
เออ เขาว่าไม่ไหวกัน
ยังมาไม่ได้หรือเปล่า
อืม แคนดงหน้างานหัวฝายรถถอนตัวเยอะเลย ไป เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชม